เฮ้ยรองเท้าใครล่ะ
ไอโอ
ตัวที่สองตัวที่สองนะคะ
ป้าเอที่ตักปลาที่ตักปลา
ที่ตกปลา มันมีอีกอันมันมีอีกอันไหมลูก ตัวที่สองนะคะ
ใหญ่อยู่คิดว่าติคิดว่าหลุดไปแล้วเนี่ย
ตัวที่สองค่ะตัวที่สองนะคะ โอ้
ฮะ
อ๋อแอปเอาไม่ได้ว่ะ นู่นตัวที่สามเอาไม่ได้นะคะ
ไปเวฟไปดิ
จับหางเลยมี่
โอ้ยเร็วๆ
โอ้ย
ตัวที่สามนะคะตัวที่สาม
ให้ใครวิ่งมาให้ให้ให้แจ็ควิ่ง
แล้วเหี้ยปากข้างหิน
เรา ยิ่งวิ่งไม่เหมือนเพื่อนก็อยู่
ไหว
โอ้ ตัวที่สาม
โอ้ยแม่งติดติดกันเลย
เออ
ตัวติดกัน
ตัวที่สามนะคะ เฮ้ยบ้าไอ้บาส
เฮ้ยมันมันกินติดติดกันเลยวะอยากได้ตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ช่อง Go Fishing Thailand วันนี้เราจะไปออกหมายตกปลากัน วันนี้เรามา ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ไปตกหมายแพกันนะครับ วันนี้ ตอนนี้ก็ มาถึง เขื่อนศรีแล้วนะครับ กำลังรอ แพขนานยนต์นะครับ เดี๋ยวเอารถลงแพขนานยนต์ ข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่หมายนะครับผม
เราตอนนี้เราอยู่กับสายเจนนะครับสายเจนพาทัวร์ ทัวร์ตกปลานะครับผม จะเอาเราไปทิ้งไว้ที่หมายตกปลานะครับ อันนี้น้ามี่สายตกปลาน้ามี่ เนี่ย เวฟเวฟ อันนี้นักเยอะปลาใหญ่ อันนี้นะต้อมพาเที่ยวครับนะต้อมพาเที่ยว
โอ้ฟิชชิ่งไอ้ควาย
เนี่ย Go Fishing
ยาว
แรกนะคะตัวแรกค่ะตื่นเต้นค่ะตัวแรกค่ะ
ป้าเอ
ตัวแรกนะคะตัวแรกค่ะ
ไหนป้าเอ ป๋าบอกว่าถ้าตกปลาได้ป๋าจะพาไปเล่นน้ำนี่ไงตกได้แล้ว
ตัวแรกนะคะตัวแรกค่ะจะใหญ่หรือเปล่าดูกัน ดูนะคะตัวแรกค่ะ ไงไอ้มี่ตักอีกแล้ว มันจะกล้าตักไหม เฮ้ยตัวใหญ่ตัวไม่ใหญ่มั้ง เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใหญ่วะน่ะใหญ่เบ็ดงอเลยเว้ย
ได้อยู่
มีหลบไปข้างล่างเลยหลบไปไหม
มี่มี่มันตักไม่ได้
โอ้ยไหวแก้ว
โอ้ย เอ้ยมี่มันจะตักได้ไหมเนี่ย โอ้ยมี่มึงลงไปข้างล่างดิมึงลงไปข้างล่างเลย มี่มึงลง โอ้ยว่าแล้วไอ้มี่มันใส่เสื้อรัดรูป ปลาต้องกลัวเสื้อตัวเล็กโอ้ย
เพิ่งอ่ะ
ตัวแรกนะคะตัวแรก
โอ้คอยดู
แอลแอลไปไกลแอล
มานี้ป่ะโอ้มาดูเหอะโอ้ดูโอ้คอยดู
เฮ้ยเบ็ดขาดเลยพี่แอลหลบพี่แอลยืนหลบก่อน
แอลมาไกลแอลมาไกล
ได้อยู่นะคะได้อยู่อ่ะ ป่าป่าละมาตักก่อนดิล่ะ อีมี่มันไม่ค่อยกล้าตัก ตัวแรกนะคะได้อยู่ค่ะ
กูเบลเลอร์เลย
โอ้ยได้อยู่นะคะตัวแรกค่ะตัวแรกค่ะไอ้หวายค่ะไอ้หวาย
ไม่ใหญ่
โอ้ ใหญ่อยู่ค่ะกิโลคะเนี่ย สวยงามค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งได้เพิ่งได้ระวังโดนไปคันนี้ไปคันนี้ไม่เกี่ยวอะไรขึ้นไว้
อาโก มาปลด
เฮ้ยรองเท้าใครล่ะ โอ้
เอาไอโอถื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 อ
ตัวที่สองตัวที่สองนะคะ
ป้าเอที่ตักปลาที่ตักปลา
ที่ตักปลา
พี่แจ็คพี่แจ็คขอ
มันมีอีกอันมันมีอีกอันไหมลูก ตัวที่สองนะคะ
เฮ้ยเหี้ยใหญ่อยู่คิดว่าติคิดว่าหลุดไปแล้วเนี่ย
ตัวที่สองค่ะตัวที่สองนะคะ โอ้
ฮะ
อ๋อแอปเอาไม่ได้ว่ะ นู่นตัวที่สามเอาไม่ได้นะคะ
ไปเวฟไปดิ
จับหางเลยมี่
โอ้ยเร็วๆ
โอ้ย
ตัวที่สามนะคะตัวที่สาม
ให้ใครวิ่งมาให้ให้ให้เจ็บวิ่ง
ไอ้เหี้ยปากข้างผิด
เรา ยิ่งวิ่งไม่เหมือนเพื่อนก็อยู่
ไหว
โอ้ ตัวที่สาม
โอ้ยแม่งติดติดกันเลย
เออ
สามตัวติดกัน
ตัวที่สามนะคะ เฮ้ยบ้าไอ้บาส
เฮ้ยมันมันกินติดติดกันเลยวะอยากได้ตัว
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ วันนี้มาออกหมายตกปลานะครับที่เขื่อนศรีนครินทร์ หมายแพนะครับ แพเจนสาย ก็ ทีมงาน Go Fishing เหมือนเดิมครับ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ได้มาสามตัวนะครับบิ๊กหวาย เดี๋ยวตามกันต่อนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับยามเย็นวันนี้นะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ คณะทุกท่านนะครับผม ที่นี่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้มาหมายแพนะครับผม ภาพบรรยากาศ วิวสวยๆนะครับ ผลงานวันนี้ก็ได้สามแต้มนะครับบิ๊กหวายสามตัว กินตั้งแต่ ห้าโมงเช้า แล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย ลมก็แรงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปนะครับ เราอยู่กัน คืนนี้ กับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน คอยติดตามชมครับ
นะคะ
ตัวที่หก
ตัวที่หก
อ๋อตัวที่หกค่ะพอดีหลับ
ตัวที่หกตัวที่
ตัวที่หกนะคะกำลังมา เปลี่ยนมือแหมเปลี่ยนมือ
โอ้ยมึงไปยืนในน้ำหกหมดแล้ว
ตัวที่หกนะคะ
ปลาตกใจ
โอ้ตัวที่หกมาแล้วนะคะตัวที่หกค่ะ ตัวที่หกนะคะ โอ้ยหลุดหลุดหลุดตัวที่หกนะคะตัวที่หกค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยายอยู่รถลงไปแปรงฟันแล้วหาย
ประวัติอะไรวะ
หลุดเหรอ
ตัวที่หกนะคะตัวที่หกค่ะ มาแล้วค่ะตัวเบลเลอร์เลยนะคะว้าว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้หวายนะคะตัวที่หก
แอฟให้แอฟเอาแปรงสีฟันลูกมาดิ
ระวังโกจะตกตามปลาเออ <laughs> ใจเย็นๆดิ เออ
สีฟ้าอ่อนน่ะ ไม่ใช่
คนหนาวอ่ะคนหนาวขึ้นมาหนาว ตัวที่หกนะคะตัวที่หกค่ะหลุดเดี๋ยวให้ดูนะหลุด
ไม่อยากพูดเดือดหลุด
<laughs> ตัวที่หกนะคะตัวที่หกค่ะ เอามันไกลเกินโอ้ยเร็ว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 โอ้ยเฮ้ยฟาดเลย ปลาฉลามนะคะตัวที่หกค่ะ
เขียวปีเลย
กิโลได้เนี่ยตัวหนึ่งอ่ะ สี่ห้าโลค่ะ
ตัวเว็บ
ของคลิปนี้ เขื่อนศรีนะครับ
แม่ดูตัวนู้นตัวนู้น
ตามตัวต่อไปครับ
นี่ก็เวลา
บ่ายสามนะครับ เป็นเวลากลับบ้านแล้ว สำหรับทริปสงกรานต์นี้ก็ สองวันหนึ่งคืน ได้พริกหวายมาสี่ตัวนะครับ ก็ปรากฏหนึ่งตัว คลิปหน้าเจอกันที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับให้ดูชมบรรยากาศข้างนอก